เจนว่าจะโทรไปหาพอดีเลย
เป็นไงบ้างคะ ประชุมเหนื่อยไหม
นิดหน่อยจ้ะกำลังจะ
Well, I can tell you, Matt, it was certainly an earthquake that was felt all over Europe. It hit in the middle of the day and it was a big one. It lasted for several minutes and it really shocked all of the buildings.
ไม่ว่าความรู้สึกไหนก็ใหญ่พอ บนหน้าจอ ห้า นิ้วของ Samsung Galaxy Grand ใหม่
หนูอยากเป็นแอร์ <laughs> เพราะแอร์มีพลังทำให้คุณพ่อคุณแม่ love love เพราะแอร์มีพลังทำให้พี่ชายสบายสบาย เพราะแอร์มีพลังทำให้คุณปู่คุณย่าเย็นใจ
อยากเป็นแอร์ เพราะเซ็นทรัลแอร์มีพลัง Cool Power รวมพลังทางเทคโนโลยีเพื่อทุกคนในครอบครัว
นี่ไง แอร์ที่หนูอยากเป็น
เซ็นทรัลแอร์ให้พลังความเย็นทั่วไทยมาตลอด สามสิบห้า ปี
คิดมาไม่เหมือนใครไฮคิวโยคิด
โยเกิร์ตแรกจากไฮคิว ผสมสตรอเบอรี่แท้
อืม อร่อย
มี ดี เอช เอ และ กอส แอล ซี ฟอส ไฮคิวโยคิดส์ประโยชน์คับถ้วย
อร่อยครับแม่
เจลอาบน้ำตรางู Double Cleansing สลายวันสกปรก หมดจดจริง ๆ เย็นสดชื่น สะอาดหมดจด เจลอาบน้ำตรางูทุกวันนะครับ